สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรานำดอกไม้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีสีฟ้านะคะ ต้นนี้นะคะชื่อว่าต้นพยัคฆ์หมอกค่ะ ต้นพยัคฆ์หมอกต้นนี้นะคะ ก็สามารถอยู่แดดได้ทั้งวันนะคะ หรือจะเป็นแดดครึ่งวันก็ได้ตัวนี้นะคะ ลักษณะกิ่งพุ่มของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบออกพุ่ม สามารถปลูกต้นเดี่ยวได้นะคะ หรือเราจะปลูกแซมกับต้นไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่ากิ่งก้านเขาจะมีการแพะพิงกิ่งอื่นไปนะคะ ตัวนี้จะมีกิ่งค่อนข้างอ่อนนิดนึง จะบอกก่อนนะคะว่าต้นพยัคฆ์หมอกนะคะ ไม่ใช่ไม้ล้มลุกนะคะ สามารถปลูกได้นานนะคะ ตัวนี้ ตัดแต่งกิ่งได้หรือว่าเราก็จะปล่อยให้กิ่งเขาสะไปกับต้นไม้อื่นได้เลยนะคะ ดูลักษณะดอกนะคะ จะมีกลีบนะคะ ประมาณ 5-6 กลีบนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะดอกตูมเป็นช่อแบบนี้นะคะ ออกดอกได้ตลอดปีเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูช่อดอกนะคะ มีความสวยน่ารักในตัวของเขาเองเลยนะคะ ก็มีดอกสีฟ้านะคะ ลักษณะกิ่งนะคะ ก็จะเป็นป้องๆแบบนี้ สามารถขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งได้นะคะ ตัวนี้ ก็ตัดกิ่งที่ว่าไม่แก่มากและไม่อ่อนมากนะคะนำไปปักชำนะคะ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะส่วนดินการปลูกนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ทุกสภาพดินนะคะ แต่ถ้าเป็นดินที่ เหนียวหรือว่าแห้งมากเกินไปนะคะ เขาก็มีสิทธิ์ต้นตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ก็ควรจะรดน้ำเป็นประจำด้วยนะคะ หรือถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาจริงๆก็ 2-3 วันนะคะ รดได้ แต่ก็อย่าปล่อยให้เขาขาดน้ำนะคะ ค่ะก็จะให้เพื่อนๆดูทรงพุ่มก่อนนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าต้นพยัคฆ์หมอกนี่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องไปเน้นอะไรมากเลยนะคะ ตัวนี้ ลักษณะพุ่มนะคะ ดูลำต้นนะคะ แค่ประมาณ2กิ่งเองนะคะ ก็สามารถแตกพุ่มได้ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ปลูกริมรั้วได้นะคะ หรือว่าเราจะลงกระถางก็ได้ค่ะ ส่วนกระถางที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ก็ประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ ของเราก็จำหน่ายอยู่ประมาณแค่ 35 บาทเองนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องขอลากันไปก่อน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ